สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับ ให้วิดีโอที่เราต้องการดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เช่น ไฟล์ภาพปกติเนี่ยจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ ด้านบนเป็นภาพด้านล่างเป็นเสียงนะครับ เป็นคลื่นเสียงด้านล่างนะครับ เล่นไปก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมกด Space Bar นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการให้ไฟล์วิดีโอตัวนี้เนี่ยฮะเป็นไฟล์ มี scratch นะครับ มีรอยขีดข่วนแบบฟิล์มเก่า เป็นสี sepia อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ที่ layer นะครับของตัวรูปภาพเนี่ยนะครับของตัววิดีโอนะครับ จะมีข้อความเขียนว่า FX นะครับตรงนี้ นะครับก็คือ effect ของมันนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้กดเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วเลือกเอฟเฟกที่เรารู้จักนะครับ เช่น sepia sepia เนี่ยมีไหมฮะ มีไหมฮะ sepia นี่ครับ sepia ครับ effect sepia นะครับ แล้วกด ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นแบบนี้ สังเกตไฟล์วิดีโอนี้นะครับ ผมปรับการกลืนสีเนี่ยเห็นไหมฮะสีจะเปลี่ยนไป ผมกลับปรับค่านะครับ แล้วก็เลือกสีต้นทางให้เป็นสี sepia แบบนี้ แบบนี้นะครับ สีวิดีโอของเรานี่จะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ จะดูเก่าดูซีดไปเลยนะครับ นี่ฮะ ดูเป็น วิดีโอเก่าแบบนี้นะสีแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ถ้าปรับค่าตามต้องการเสร็จแล้วปิดไปเลยเห็นไหมฮะ คราวนี้พอ play วิดีโอก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะกลายเป็น วิดีโอที่เก่าๆนะครับ สมมติต้องการใส่ scratch นะครับวิดีโอเก่าจะมีรอยขีดข่วนเนาะนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กด effect นะครับ เลือกคำสั่ง effect นะครับ ที่ชื่อว่า film scratch นะครับ effect นะครับ แล้วกดถ้ามีของเก่าอยู่แล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กด effect บวกเพิ่มตรงนี้นะครับนี่ครับ plugin channel นะครับ บวกเพิ่มเข้าไป นะครับ จะมีคำว่า film effect นะ film effect ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ สังเกตวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าต้องการให้ฝุ่นมันเกาะเยอะนะฮะเนี่ย dust นะครับ ผมก็ดึงเข้ามานะผมต้องการให้มีรอยขีดข่วน ผมก็เลือก scratch นะครับ scratch ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไป นะครับ ลองปิดดูนะครับ อันนี้ผมปรับมั่วนะครับ ผมปรับมั่วนะครับแล้วก็ปิดไป สังเกตจะมีเส้นแบบนี้มานะครับ ลอง play ดูนะฮะ เห็นไหมครับ หนังเก่าเนี่ยจะมีรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับ ฟิล์มนะฮะ นะครับนี่การใส่เอฟเฟกต์แบบง่ายๆเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ ขอบคุณครับ